สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเมนูแนะนำนะคะ ผัดพริกนะคะ ผัดพริกปลานิลตัวเล็กนะคะทอดกรอบนี่ค่ะปลานิลนะคะ นี่เรามาบอกนะคะนี่ปลานิลเราจะผัดด้วยนะคะผักกาดขาวกับถั่วผักยาวนะคะ ใส่ลงไป อันนี้พริกที่เรา ตำนะคะ อันนี้เราใช้เครื่องปั่นนะคะ ก็จะมีนะคะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมนะคะกะปิ เกลือนะคะ ใส่ไปหน่อยนึงนะนี่นะคะ เกลือ คือปั่นให้หยาบๆแต่ละเอียดนะคะ เราจะผัดพริก แล้วก็ มีนะคะ มีเครื่องปรุงรสนะคะ เราจะใส่ไปในเครื่องปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายเครื่องปรุงรสนะคะ แล้วแต่ใจจะชอบว่าจะใส่สักเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะก็พริกที่เราตำเองนะไม่ตำนะคะ เราใช้เครื่องปั่นนะคะตำไม่ไหวนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะตำเองแล้วเราใช้พริกเม็ดใหญ่นะคะพริกแห้งเม็ดใหญ่ไม่ใช่เม็ดเล็กนะคะ มันจะเผ็ดเม็ดใหญ่ๆเขาเรียกพริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่ผักนะคะ เราจะใช้เพราะว่าเราจะใช้ผักในตู้เย็นที่เหลือนะคะ ผัดลงไปเนี่ยนะคะ ในผัดพริกนะคะ ใส่ผักนี้ลงไป แล้วก็นี่นะคะ ก็ปลาทอดนะคะค่ะนี่ปลาทอดนะคะ เราจะใส่พริกแกงนี่ไปลงพริกนี้ที่เราตำเนี่ยใส่ลงไปคั่วให้เหลืองๆนะคะ ให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลานะคะ ใส่ปลาไปแล้วก็ ใส่นะคะผักกาดขาวกับถั่วนะคะ อันนี้เรามาบอกวิธีทำนะคะว่าวันนี้เราใส่อะไรบ้างนะคะ ที่เราตำอันนี้เราทำเครื่องไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันได้เลยนะคะว่า จะอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าในนี้นะคะ เราปรุงเครื่องไปเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยในถ้วยนี้นะคะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะปรุงไปแล้วนะคะ ถ้าเราชิมว่ารสไม่ถูกปากเราก็เติมได้ ถ้าชิมแล้วถูกปากก็ไม่ต้องไปเติมนะคะ เอาละค่ะ เราไปทำกันได้เลยค่ะ ไปผัดในโรงกระทะนะคะ เราก็บอกวิธีทำเดี๋ยวจะผัดเลยนะคะ ค่ะไปกันได้เลยนะจ๊ะ แล้วเอาพริกลงกระทะนะคั่วนะคะ แล้วเราก็เอาผักใส่เอาปลาใส่นะคะให้เขาแห้งๆเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ เราตำแล้วเราพริกจะเป็นนี้เราจะใส่ผักกาดขาวนะคะ กาดขาวค่ะ เขาแห้งนะคะ พริกเราจะคั่วให้เขาแห้งๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวอาจจะขึ้นหน่อยนะคะ นี่นะคะ ใช้แห้งๆมันจะ รสชาติก็จะอร่อยนะคะ นี่นะคะปลานะคะปลาตัวเล็กนะคะปลานิลผัดพริกปลานิลผักกาดขาวถั่วนะคะ ผัดให้แห้งๆหน่อยนะคะ ถ้าแห้งแล้วก็จะอร่อยนะคะอันนี้นะคะพริกตำเราตำเองนะคะ เราตำเองปั่นเองนะคะ ถ้าใช้ครกมันก็นานนะคะเราก็ใช้เครื่องปั่นเร็ว ทันใจนะคะทันใจนะคะเอาปลานิลไปทอดให้เหลืองๆนะคะเหลืองๆนะคะ นี่อันนี้เป็นปลาตัวเล็กนะคะ ปลาตัวเล็กเลยจ้ะ ให้เขาเหลืองๆหน่อยนะคะ ค่ะ ต้องขออภัยนะคะถ้ากล้องมันขยับเขยื้อนนะคะ เพราะว่าเรากล้องโทรศัพท์นะคะมันไม่ดีนะคะมันชอบเราต้องใช้อีก ใช้แท็บเล็ตนะคะแทนกล้องอีกมือหนึ่งถือนะคะเพราะมันใหญ่ ค่ะใช้มือเดียวนะคะต้องขออภัยนะคะถ้ามันสั่นไปนะ ความสามารถพิเศษ มือเดียวนะคะได้ให้แห้งก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวก็จะตักใส่จานนี้นะคะ นี่นะคะใส่จานนี้นะคะ แล้วก็จะปิดแก๊สนะ อีกนิดเดียวเท่านั้น ปิดแก๊สก่อนได้เลยนะจ๊ะเพราะเขาแห้งพอประมาณแล้วนะคะเห็นไหมคะ แห้งพอประมาณแล้วนะคะเพราะเป็นปลาทอดนะคะ เราก็ตักได้เลยนะคะ ตักนะคะนี่นะคะ ใส่จานนี้นะคะอันนี้เรา ต้องใช้กล้องวิเศษตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ อีกมือถือกล้องอีกมือตักกับข้าวนะคะ ไม่มีตากล้องนะคะทำเองทุกอย่าง ตัดต่อเองนะคะทำคลิปเองค่ะ ก็ เป็นทุกอย่างไปเลยจ้ะ คอมเมนต์เองนะคะยาวดูของเพื่อนเป็นคอมนะคะเราก็เปิดเอาไว้นะคะบางครั้งก็เปิดเครื่องคอมไว้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีมันนานหน่อยอ่ะ เพราะเราคอมเมนต์แต่ละคน10 นาที5 นาที7 นาทีถ้าเป็นครึ่งชั่วโมงก็จะขอลดลงนะคะเพราะว่า มันไปหลายคนอย่างนี้เราต้องให้เกินอยู่แล้วนะคะโฆษณาก็ต้องดูอยู่แล้วนะคะ บางคน28 นาทีเนี่ยมันก็ ขออภัยด้วยนะคะเราเอาแค่10 นาทีนะคะคือให้นะคะให้เกินนั้นนะคะ ให้เกินคือว่าผ่านที่เขากำหนดไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดพริกผักกาดขาวนะคะถั่วผักยาวนะคะ ปลานิลทอดนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเอากระทะตรงนี้ตั้งนี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้แม่เห็นชัดๆนะคะ อันนี้เราตักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ อร่อยไหมน่ากินไหมคะ แต่นะคะเราจะใส่ผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวคือว่าผักในบ้านมันเหลือนะคะ เราก็เอามาลองทำดูนะคะ ไม่ต้องใช้ผักบุ้งอ่ะ ถ้ามีถั่วเหลือนิดนึงผักกาดขาวเหลือหน่อยนึงนะคะ ก็มาหั่นซอยๆนะคะ เอามาผัดนะคะ แล้วเราก็มีพริกเครื่องปรุงเรามีแล้วเราก็ปั่นเลยนะคะข่าตะไคร้นะคะข่าตะไคร้กระเทียมเครื่องปรุงรสนะคะ เกลือกะปินะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ไปในเครื่องปั่นเลยนะคะปรุงรสให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ก็เป็นคลิปแบบ ยาวหน่อยนิดหน่อยนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษา พระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ สาธุนะคะ ขอฝากเพลงนี้หน่อยนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย ไปจริงๆแล้วนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายจ้า สาธุอีกครั้งค่ะ